คุณผู้ชมไปดูการลงพื้นที่ของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ท่านเองครับได้ลงพื้นที่ด่านตรวจอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เน้นย้ำความปลอดภัยของผู้ที่สัญจรทางถนนครับ ที่นี่เลยครับที่ศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยบนท้องถนนจุดตรวจด่านบูรณาการอำเภอดอยสะเก็ดหน้าสถานีตำรวจภูธรดอยสะเก็ด นายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับพร้อมคณะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการดำเนินการในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2566 โดยมีนายนิรัตน์นะครับพงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องและสมาชิกอสม.อำเภอดอยสะเก็ดให้การต้อนรับ
ค่ะและทางนี้นะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้ระบุค่ะว่าการลงพื้นที่ในครั้งนี้ เพื่อเป็นการติดตามการดำเนินงานแบบบูรณาการ ระหว่างหน่วยงานในสังกัดของกระทรวงสาธารณสุขค่ะอสม.รวมไปถึงหน่วยงานอื่นๆในการดูแลประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2566 โดยเน้นย้ำนะคะถึงมาตรการป้องกันอันตรายจากการเมาและขับ การตั้งด่านชุมชน การตรวจสอบร้านจำหน่ายแอลกอฮอล์ในชุมชนค่ะ เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ ซึ่งจากสถิติได้พบนะคะว่าตัวเลขของการเกิดอุบัติเหตุ รวมไปถึงจำนวนผู้ขับขี่ที่ดื่มสุราหรือว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อยู่ในเกณฑ์ที่น่าพึงพอใจค่ะ รวมทั้งได้มอบนโยบายให้กับอสม.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันป้องกันการเกิดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ด้วยนะคะ ไปฟังเสียงของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
การตรวจ ผู้ที่ขับขี่รถ ต่างๆเพื่อที่จะเป็นไปตามมาตรการนะครับก็คือขับไม่ดื่มดื่มไม่ขับซึ่งอันนี้เป็นตัวเลขที่พบว่ามีจำนวน เป็นต้นเหตุของการเกิดอุบัติเหตุมากนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะต้องทำให้ เกิดอุบัติเหตุให้น้อยที่สุดซึ่งขณะนี้ในตัวเลขก็ยังถือว่า ทั้งภาพรวมนะครับและทั้งจังหวัดเชียงใหม่ก็ถือว่ายังตัวเลขยังอยู่ในเกณฑ์ดีอยู่
สำหรับอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะครับมีด่านตรวจบูรณาการทั้งหมด 4 จุดครับด่านชุมชนรวม 11 แห่งโดยได้ตรวจร้านจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วนะครับทั้งสิ้น 38 แห่งยังไม่พบผู้กระทำความผิดตามกฎหมายครับ